ทศกัณฐ์แค่เอ่ยชื่อนี้ขึ้นมา ภาพของพญายักษ์10หน้า 20 กรก็ลอยขึ้นมาในหัวทันทีเลยใช่ไหมครับ สัญลักษณ์ของความชั่วร้ายตัวพ่อเลยก็ว่าได้ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของเขาเป็นมายังไง วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับ นี่แหละครับ ภาพจำของทศกัณฐ์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี ทรงพลังน่าเกรงขาม เป็นถึงเจ้ากรุงลงกา แต่เชื่อไหมครับว่า เบื้องหลังพลังอำนาจทั้งหมดนี้ มันซ่อนจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วไว้เลย และนี่คือปมปริศนาของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลยครับ จากข้ารับใช้ที่แทบจะไม่มีใครเห็นหัว กลายมาเป็นพญามารที่สั่นสะเทือนไปทั้ง3โลกได้ยังไงกัน เอาละครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเรามาปูพื้นกันนิดนึงก่อน ต้องเข้าใจว่าในจักรวาลของรามเกียรติ์เนี่ย มันมี pattern อยู่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆเลยก็คือ พรที่ประทานให้โดยพระอิศวรมักจะนำไปสู่ความวุ่นวายครั้งใหญ่เสมอ ภาพนี้คือสรุปแก่นของเรื่องได้ดีมากๆเลยครับ คือพูดง่ายๆว่าพรจากสวรรค์เนี่ยมันเหมือนดาบสองคม อำนาจที่ได้มาง่ายๆ สุดท้ายมักจะนำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้าเสมอ แล้ววงจรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยครับ ลองดูเคสตัวอย่างในตารางนี้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีรันตยักษ์ที่พอได้พลังมหาศาลปุ๊บ ก็เหลิงจนคิดจะม้วนแผ่นดินเล่น หรือท้าวตรีบุรัมที่ได้พรอมตะมาครอง สุดท้ายเห็นไหมครับว่าพรวิเศษกลับกลายเป็นเหมือนคำสาปที่ย้อนกลับมาทำลายตัวเองทั้งคู่เลย แน่นอนครับว่ามหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็ต้องมีเวทีที่สมน้ำสมเนื้อกันใช่ไหมครับสำหรับรามเกียรติ์แล้วเวทีนั้นถูกแบ่งออกเป็น2ขั้วอำนาจ ที่โชคชะตากำหนดมาแล้วว่าต้องมาเจอกัน เราจะเห็นภาพชัดเลยครับว่ามันคือสองขั้วตรงข้ามกันเลย ฝั่งหนึ่งก็คือกรุงอโยธยา อาณาจักรแห่งธรรมะ อีกฝั่งก็คือกรุงลงกา ฐานที่มั่นของเหล่าอสูร ซึ่งนี่แหละครับคือการปูทางไปสู่มหาสงครามครั้งประวัติศาสตร์ในอนาคต เอาละครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงต้นตอของเรื่องทั้งหมดกัน ตัวละครที่ความทุกข์ระทมของเขากลายเป็นชนวนของมหากาพย์เรื่องนี้ นนทกเขาเป็นใคร พูดง่ายๆเขาคือยักษ์ชั้นผู้น้อยคนหนึ่งครับ มีหน้าที่ล้างเท้าให้เหล่าเทวดาที่เดินทางมาเข้าเฝ้าพระอิศวรที่เชิงเขาพระสุเมรุ 1 โกฏิปี คือ 10 ล้านปีนะครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับ นี่คือระยะเวลาที่นนทกต้องทนทุกข์ทรมานกับหน้าที่นี้ ไม่ใช่วันสองวัน ไม่ใช่ร้อยปีพันปี แต่มันคือ 10 ล้านปีเต็มๆ ชีวิตในแต่ละวันของนนทกเป็นยังไงนะครับ ก็คือโดนเทวดาแกล้งสารพัดเลยครับ โดนตบหัว โดนดึงผมจนหัวล้างเกลี้ยง ถูกหยามเกียรติซ้ำไปซ้ำมา ถึงเขาจะอดทนนะ แต่ทุกครั้งที่โดนกระทำความแค้นมันก็ค่อยๆ กัดกินหัวใจของเขาไปทีละน้อยๆ จนในที่สุดอะความอดทนมันก็หมดลงครับ นนทกตัดสินใจเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอพร แต่คำขอของเขาน่ะ ฟังดูมีเหตุผลมากเลยนะครับ เขาไม่ได้ขออะไรเวอร์วังเลย เขาขอแค่นิ้วเพชร โดยให้เหตุผลว่าเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นเอง แล้วพอได้พลังที่ต้องการมาอยู่ในมือแล้ว คิดว่าเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะครับ เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร แล้วเหตุการณ์นี้มันนำไปสู่การแทรกแซงจากเบื้องบนได้ยังไง จากที่บอกว่าจะเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ กลายเป็นการล้างแค้นแบบเต็มรูปแบบเลย นนทกปลดปล่อยความโกรธแค้นที่อัดอั้นมาเป็นล้านล้านปี ใช้นิ้วเพชรไล่ชี้เทวดาจนตายกันเกลื่อนสวรรค์เลยครับ จากเหยื่อที่ถูกกระทำตอนนี้เขากลายเป็นผู้ล่าที่โหดเหี้ยมไปแล้ว เรื่องมันก็เลยเดือดร้อนไปถึงพระอิศวรนะสิครับ พอเห็นว่าสถานการณ์มันคุมไม่อยู่แล้ว ก็เลยต้องส่งมือดีที่สุดลงไปจัดการ ก็คือพระนารายณ์นั่นเอง แต่จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ พระนารายณ์ไม่ได้บุกเข้าไปสู้ตรงๆนะครับ ท่านใช้สมอง ใช้แผน แปลงร่างเป็นนางอัปสรที่สวยมากๆ แล้วก็ใช้ความงามนี่แหละครับ เป็นอาวุธ ล่อลวงให้นนทกมาติดกับ แล้วแผนนี้มันก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ท่ารำสุดท้ายครับ ท่าที่ชื่อว่านาคาม้วนหาง ซึ่งท่านี้มันคือกับดักมรณะ เพราะคนรำจะต้องชี้นิ้วไปที่ขาของตัวเอง ซึ่งนนทกที่กำลังเคลิบเคลิ้มหลงใหลในความงามอยู่เนี่ย ก็ร่ายรำตามโดยไม่ทันได้คิดอะไรเลย พอนิ้วเพชรชี้ไปที่ขาตัวเองเท่านั้นแหละครับ ขาก็หักสะบั้นลงทันที พระนารายณ์คืนร่างเดิม แล้วก็เข้าเหยียบอกนนทกไว้ และในวินาทีสุดท้าย นนทกก็ตะโกนคำถามที่มันสะท้อนความเจ็บปวด และความไม่ยุติธรรมทั้งหมดที่เขาเจอมาตลอดชีวิตออกมา และฉากนี้นี่เองครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่กลายเป็นคำประกาศสิทธิ์ที่กำหนดชะตากรรมของเรื่องราวทั้งหมดในรามเกียรติ์เลยก็ว่าได้ ฟังดีๆนะครับ นี่ไม่ใช่คำสาปแต่มันคือคำท้าทาย พระนารายณ์ประกาศกร้าวเลยว่า ชาติหน้าขอให้เกิดมามี 10 หน้า 20 มือเลย เดี๋ยวจะลงไปเกิดเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาธรรมดา2มือนี่แหละ แล้วจะตามไปสู้ด้วยให้รู้เรื่องกันไปเลย พูดจบพระนารายณ์ก็สังหารนนทกครับ แต่วิญญาณที่เต็มไปด้วยความแค้นของเขาเนี่ยไม่ได้สลายหายไปไหน แต่ได้ล่องลอยไปยังกรุงลงกา เพื่อรอวันที่จะได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง และแล้วจิ๊กซอว์ทุกชิ้นก็มาต่อกันจนสมบูรณ์ครับ การกลับชาติมาเกิดใหม่ของนนทกข้ารับใช้ผู้ถูกกระทำย่ำยีคนนั้น ก็คือจอมมารที่เรารู้จักกันดี ทศกัณฐ์นั่นเอง สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า ตกลงแล้วทศกัณฐ์เนี่ยคือตัวร้ายโดยสันดาน หรือจริงๆ แล้วเขาเป็นแค่เหยื่อที่น่าสงสารที่ถูกความโหดร้ายของสังคมรอบตัวปั้นขึ้นมากันแน่